คนกรุงเทพเหลานะครับโอ้มาในสีเสื้อแดงขาวนะครับใส่เสื้อ ของเพจเบียร์ชื่นใจนะครับ ตัวยกถือว่าโอเคอยู่นะครับดูตัวทำนะครับมีแรงมีกำลังหรือเปล่านะครับ พื้นมีอยู่แล้วนะครับสำหรับคนกรุงเทพนะครับแต่ว่าชั่วโมงการซ้อมนะครับ ไม่มีนะครับ
ครับผมก็สวัสดีสำหรับเพื่อนๆ ท่านนะครับ ของ
ตอนนี้ก็ เสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายนะครับเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ ไม่เชื่อพละกำลังของ คนกรุงเทพนะครับ ฝั่งนู้นก็เชื่อในฝีมือ ของปีศาจนะครับ ว่าน่าจะเกี่ยวเกมตีได้นะครับ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ของเพจ
คลื่นนะครับสนามเสรีหกสิบสี่ครับวันนี้นะครับ จับคู่ด้วยกันครั้งแรกนะครับ
ตะกร้อเดินสายนะครับเหลือเฟือปีศาจตะกร้อ
ฮอตอ่อนนุช แล้ว ก็คนกรุงเทพเหลานะครับ
คนที่
ฝั่งนู้นนั่นจับคู่กันประจำนะครับ
เหลี่ยมนี้นะครับเป็นคนกรุงเทพแลกเสิร์ฟแล้วก็แลกแต้มแฟนของป๋าเตี้ยพระราม
ออกหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็สบายๆครับเกมเที่ยวเกมทำต้องอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับปาเตี้ย โอ้เสิร์ฟ อีกคนเสิร์ฟออกอีกคนเสิร์ฟติดเน็ตนะครับเอาสวัสดีพี่ยงนาโพนะครับผม
เหลือเฟือปีศาจตะกร้อจอมเก๋าตัวยกตามเก๋านะครับ
ศูนย์ต่อศูนย์ครับแทงมาหาปาเตี้ยนะครับดู
จอมเก๋าเหมือนกัน
ต้องตักหลังเท้าครับปาเตี้ยหยอด
มาในเหลี่ยม
นี่ครับมีมีพื้นนะครับคนกรุงเทพนะครับ
ตัวเองนะครับสำหรับปาเตี้ยนะครับ
ตีข้ามหัวครับ
เพื่อพระรามสามจะอยู่ในเหลี่ยม
เอาละ
ฟรีสไตล์นะครับเตะได้ดีนะครับเวท เก้าสิบอัพนะครับพระรามสามนะครับแต่ว่ามาบูในเหลี่ยมหัวแปรนะครับ
หนึ่ง
ก็น่าจะเป็นรองฝั่งนี้อยู่นิดนึงนะครับทางด้านของ
หนึ่งต่อศูนย์นะครับปาเตี้ยเปิดนะครับวันนี้มาเสื้อสีแดงครับปาเตี้ยนะครับ
ถนัดในเหลี่ยมหัวแปรนะครับหัวแปรอาชีพแล้วคนกรุงเทพแต่ว่า อาชีพหลักเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับไม่ใช่
โอ้ตะกอหูครับเสียต่ำครับ
โดยอาชีพนะครับ ผ่านมาก็อยากจะลงเตะนะครับอยากขอสร้างสีสันที่สนามแห่งนี้หน่อยนะครับทางด้านของปาเตี้ยพระรามสามก็เลยจัดให้นะครับตอนนี้เหลือคนกรุงเทพเหลาขยับขึ้นนำหนึ่งต่อ
โอ้ไม่รู้ตะกอหูให้ใคร
โอ้ตลาดหุ้นตอนนี้นะฮะ นี่เหลือนะครับหลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับ
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
เกมเสิร์ฟของปาเตี้ยพระราม
โยงหลังครับเอาฮอต ดันไว้ครับห่างแล้วครับ
ไหลห่างฮะ
เอาครับเหลือ
ตีเกี่ยวเหลือเฟือ
ปีศาจไหลมาปาเตี้ย
พระรามสามตี
เกี่ยวได้ครับโอ้คนกรุงเทพยังไง
ไหลเข้าไป
ตีปาเตี้ยต้องช่วยตัวเองไปไหนครับ โอ้ย โอ้ยังร้องราคารองอยู่ครับฝั่งนี้นะครับเอาครับช่วยแชร์กันหน่อยครับ
เก๋าขึ้นนะครับ ครับนี่ก็ ส่วนใหญ่จะยกให้
หนึ่งต่อศูนย์แทงไปที่ปาเตี้ยนะครับ ยกขึ้นไปยกสวยครับ
ก็นี่ก็
เอ้าปาเตี้ย
ทีมงานของป๋าเตี้ยนะครับ
โอ้ มองลงฝั่งตัวเองนะครับ
ไม่โดนเฉยเลยนะครับป๋าเตี้ยนะครับ ลูกขี่หัวเน็ตนะครับ ตกลงเสเน็ตเลยนะครับเป็นแต้มของ
เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มันเลยครับโอ้ราคานะครับ
นำสองต่อศูนย์นะครับ
สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟง่ายๆไปครับปาเตี้ยเปิด
ข้ามมาป๋าเตี้ยเปิดเดี๋ยวเฟือไหลซ้าย
ยังไง ยกหันหลังยกมาครับ
นะครับ ยกข้ามมา
เอาครับ
สามหนึ่งสองเข้าไป
ดันไปครับ
กด
ติดเกี่ยวปีศาจโอ้
สาม
สามต่อศูนย์เลยครับ
ยกเลยนะฮะทางด้านของคนกรุงเทพนะครับ
โอ้โห
หนาวนะครับ ป๋าเตี้ยนะฮะตอนนี้ อึดอัดนะครับเพราะว่าเหลี่ยมไม่ถนัดนะครับสามศูนย์
สามต่อศูนย์ครับอุ้ย ลูกเสิร์ฟครับ
ลูกนี้เสิร์ฟเสิร์ฟไม่ข้ามนะฮะคุณกรุงเทพพรินทร์นะครับ
โอ้โห
แต่ว่าแกถนัด
ศูนย์ต่อสามครับ
ศูนย์ต่อสามฮะเกมเสิร์ฟของปาเตี้ยครับ
เตี้ยมาครับฮอต
น้ำหนักมาหน้าซ้ายฮอตเอาเอา
โอ้ยครับลั่นครับ
นะครับป๋าเตี้ยขยับไล่มานะครับ ถึงว่าไม่มาเตะกับบัวขาวเดินสายอยู่กรุงเทพนี่เองคนกรุงเทพ ครับผมสวัสดีคุณ บัญชัยสายยศสวัสดีครับ
ชาตรีชาตรี
กรุงเทพนะครับก็ มาสร้างสีสันหน่อยนะครับ
ชาตรีชาตรีแบ่งมา
พอดีทางด้านของสนามศรีนครินทร์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสามนะครับปาเตียไล่ขวามา ฮอตเอาหมดปอนไปสวยงามนะครับกดโจโจ ยังอยู่โอ้ยดักได้ตีแก้มา ฮอต
ชาตรีได้เปล่า
ยกหลังนะครับปาเตียเปิดสวยเหลือเพื่อไหลซ้ายนะฮะลูกห่างนะครับ
เอาเข้าไปข้ามมาครับปาเตี้ย
แปรข้ามมาสวยง่ายเกินไปนะฮอตไหลเข้าไปคนกรุงเทพกดโจโจ
เกี่ยวได้ครับปาเตี้ย
ปาเตียนี่
ไปไหนครับ
เอ้า
เหลือเฟือ
นะครับแก้ไขมาตาก็ออก
อ๋อ
เหนื่อยนะครับสำหรับตัวคุมนะครับเพราะว่า ตัวทำนี่ครับโอ้นี่ตีไม่ค่อย
โอ้ปล่อยแต้มหรือว่ายังไงครับปาเตี้ยนะครับโอ้สามแต้มเลยครับ
เหนื่อยหน่อยนะครับวิ่งไล่บอลลูกนี้นะครับ แต่สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับแทงไว้ครับ
ตรงกลางไปนะครับ
แหมเปิดดีครับ
เดี๋ยวเฟือไหลมา ลูกนี้มองไม่โดนอีกแล้วนะครับยกขี่หัวเน็ตนะครับแต่ว่ายังดีที่ลูกนี้จะแบบไม่จมนะครับ ปาเตี้ยใส่เสื้อสีแดง เอ่อชนะบอลนอกครับนะครับคุณหมาน้อยสโมสรครับผม
หนึ่งต่อสามครับ เสิร์ฟมาที่อ้อครับ
นะครับจี้มาคนกรุงเทพ
เปิด โอ้ยกห่างครับฮอต
ตีแก้ไปเหลือเฟือบอกว่าสบาย
เอาครับปีศาจ
ไหลหนึ่งสองเข้าไปขี่หัวเน็ตปริมปริมกดห่าง
ยกสบายครับ เอาเกมยกครับ ยกห่างครับ
ตอนนี้เกมยกของทางด้านเหลือเฟือปีศาจตะกร้อนี่ปริ่มกว่านะครับ กับป๋าเตี้ยแล้วนะครับ
คู่เฉพาะกิจกับคู่ คู่หูนะครับ
ส่วนฮอตนี่ยกห่างนะครับคนกรุงเทพนี่
แต้มตามครับแต่ว่าราคาเสมอครับปาเตี้ยครับ
สองต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟของป๋าเตี้ย
สองต่อสามนะครับ ดูครับลูกเสิร์ฟครับ
ตีมาทาง
เปิดดีครับ
ทางด้านของฮอตนี่ฮะไหลห่างอีกแล้วนะตีแก้ไป
หยอดแล้วปาเตี้ยเก็บได้ครับ
ป๋าเตี้ยเปิดเหลือเฟือยกปั๊บปีมหัวเน็ตอีกแล้วหยอดไม่เนียน
หยอด เปิดด้วยหลังเท้าครับ
โยกติดหลังเท้าได้ เอาพอสู้แล้วจังหวะนี้
อ้าวครับ
นะฮะใจตัวเอง
ต้องยกให้ปริ่มครับ
ถ้ายกเข้าตัวมีคนกรุงเทพนี่เขาตัวสูงกว่านะครับ หุ่นนะครับหุ่นในทางด้านของคนกรุงเทพคนกรุงเทพจะตัวสูง กว่า
สามต่อสองครับ
และนะครับสามต่อสองนะครับ
ปาโยงหลังครับปาเตี้ยเปิดง่ายครับเอายกเลขสี่
ไหล
ยกซ้าย
ตีแก้นะครับ
เอาเกี่ยวได้ครับเป็นแต้มไม้ครับ
ไหลก้อนไป
ล้นนะครับโอ้โห
ปีศาจยกเข้ามาปาเตี้ยพระรามสามกดมาอยู่ไหม
ปาเตี้ย ยกได้ ตีไปครับปาเตี้ย โอ้ยไม่คิดว่าจะไปหลังครับปาเตี้ยครับ โอ
อ้าวดีนะครับ
้ ขยับแต้มครับเหนื่อยนะครับดูครับเจ้าตัวครับ ไม่ได้ซ้อมนะครับ ชั่วโมงซ้อมไม่มีนะครับเหนื่อยนะครับ
สกอร์นะครับ ขยับแต้มนะครับสี่ต่อสองนะครับ
สี่ต่อสองครับโยงไปก่อนครับ
หลังนะครับทางป๋าเตี้ย
เปิดนิ่มๆครับเหลือเฟือยกมา
เปิดเหลือเฟือไหลเข้ามา ตี
เก็บได้ครับฮอต
เก็บฮอตอีกแล้วไหลซ้ายห่างนะครับ
วัดยกแล้วครับ แต่
แต่ข้ามไปก่อนนะครับเอาชัวร์นะครับ
โอ้โห เอาปาเตี้ยเอาใหม่
ยกเข้ามาป๋าเตี้ยยังไง
ยังติดแง่งฮอตโอ้โห
โดนโดนอยู่
ได้ไหม
เทพ
ตีโอ้โหตี
นะครับป๋าเตี้ยบ้างโอ้ย
ปล่อยครับเอาดันใหม่ครับดาบที่สาม
เข้าไป
โอ้ยตีทางเดียวเลยครับ
เหนื่อยนะฮะสำหรับตัวยกนะครับ ไหลมาหัวเสา
เอาใหม่
ฮอตห่างนะครับ
โอ้โห ตามไปตามมาครับฝั่งนี้
เหนื่อยหมดนะ
ยกห่างครับ
เหนียวแน่นอนนะครับ
โอ้เหนื่อยครับเอาครับต้องดูยาวๆครับ
แป๊บเดียวก็
ยื้อจนถึงสิบสองหรือเปล่าครับ
นะครับไม้เดียว
เก็บเสิร์ฟปาเตี้ยครับ สองต่อสี่
สองต่อสี่นะครับป๋าเตี้ยตีมาทางคนกรุงเทพเปิดไม่ค่อยนิ่งนะฮะซ้ายห่างนะครับ
นี่ครับปาเตี้ยมีลูกเสิร์ฟปั่นๆครับ
ตีจังหวะนี้ตะ
โอ้โห
ตะข้อโอ้โหตัวกรรมการชี้ลงนะครับ กรรมการชี้ลงนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สนามไหนครับสวัสดีคุณ เอ จี เอ็กซ์ นะครับเข้ามารับชมนะครับสนามศรีนครินทร์หกสิบสี่
เยสส่งครับ สี่ต่อสองครับ
แต้มนะครับสี่ต่อสองครับ
แข่งไปหาปาเตี้ยครับเอาครับ
เตี้ยเหลือเฟือไหลเลขสี่นะครับยกมาลูกนี้ตีมาดีเฉยเลย
ต้องยกเลขสี่ครับ ตีดีครับ
ละเอียดไม่ถนัดนะครับปาเตี้ยปกติก็จะเตะฟรีสไตล์นะครับ แต่ว่า เรียกให้คน
สองต่อสี่ครับป๋าเตี้ยลูกเสิร์ฟปั่นๆมาครับโอ้เปิดไม่ดีครับ
สนามนี้นะครับ
เอา ตีจี้ซ้ายครับเกี่ยวได้ครับ
อีกป๋าเตี้ยนะครับหยอดบอลเข้ามาหนึ่งหนึ่งต่อ
เกี่ยวหลังเท้าครับ
ได้อยู่ฮอตยกห่างนะฮะคนกรุงเทพ
ไปแก้ไปก่อนครับคนกรุงเทพเหลาครับ
เปิด
ดูป๋าเตี้ยตั้งรับแล้ว โอ้
ตัวนะครับ ตอนนี้บี้มาเป็น สามต่อสี่แต้มนะครับ ก็แต้มเดียวห่างนะครับ ก็ ถ้าสองสามแต้มแล้วถือว่า พลิกไปพลิกมาได้หมดนะครับ เป็นฝั่งทางป๋าเตี้ยพระรามสามเสิร์ฟนะครับ เขาเกมนะครับฝั่งของ สามต่อสี่นะครับ
สามต่อสี่ครับแต้มเดียวทันครับ
กี่มา
ลูกเสิร์ฟยัดดีนะครับป๋าเตี้ยนะครับ
เปิดไปไหนนะฮะหนึ่งเน่นะฮะตัวยกคนกรุงเทพเปิดไม่นิ่งนะครับ
เอาครับเหลือ
ปีศาจฮอตเข้ามาป๋าเตี้ยแตะหยอด
ป้อนดีเหลือเกินครับ
ฮอตยกอีกแล้วนะครับแกเข้าไป
ยังยกถอยอยู่ครับ ยกไม่เข้าครับ
เปิดฮอตไหลเข้ามาตรงนี้ล้น เอาละฮะฮอตโอกาสในการโอ้
เอาใหม่ครับ ยังห่างอยู่ครับ
ห่างอีกแล้วนะครับไม่กล้าดันนะครับทางด้านของฮอตนะครับ
โอ้ฝั่งนู้นก็
ฝั่งนู้นเขา
ป้อนปิ่มปิ่มเน็ตครับโอ้โหครับตัวยกครับ
นะครับ
โอ้โหยกเวทนี้ครับยกไม่เข้าครับฮอตอ่อนนุชครับ ถือว่าไม่ใช่เวทใหญ่นะครับโอ้โหยก
นะครับตามตีเสมอนะครับ
ยกสามสี่ทีครับไม่ได้ค่าเลยครับ
คุณทักทายกันได้นะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับบรรยากาศที่สนามซีนะครับ คนกรุงเทพเหลา
สี่เท่าแล้วครับ
มีที่เพิ่มขึ้นนะครับ ป๋าเตี้ยพระรามสามนักตะกร้อเดินสายจอมเก่านะครับ
มาครับเปิดเปิดไม่ดีครับ
สี่ต่อสี่อยู่นะครับ เรียบร้อยครับ
ดูครับเอาแล้วครับเกมเสิร์ฟนี่
เสิร์ฟตรงตัวแตกนะครับ
เกมเสิร์ฟนี่ดีนะครับป๋าเตี้ยนะครับ
ห้าต่อสี่เลยนะครับเป็นป๋าเตี้ยพลิกแซง
นี่ครับ พละกำลังนะครับ
ห้าต่อสี่แต้มนะครับ แต้มห้าต่อสี่ครับ
ห้าต่อสี่นะครับ
อีมาทางด้าน
เอาเปิดครับยัดตัวอย่างเดียวแล้วลูกเสิร์ฟ
อย่างเดียวเลยไม่เหมือนว่าคนกรุงเทพนี่เขา นะครับเขาไม่ซ้อมด้วยนะครับ ไม่ใช่อาชีพนะครับ
สามต่อศูนย์ครับไล่มาจนแซงนะครับป๋าเตี้ยพระรามสาม
เกมรับเกมยกนี้เขาจะดีกว่านะครับ
แลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวแปรนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ
แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับ
สี่ต่อห้าครับป๋าเตี้ยเปิดหัวครับ
ง่ายๆนะครับให้เล่น เดี๋ยวเปิดยกมานะป๋าเตี้ยหยอดมาคนกรุงเทพเปิดหลังเท้า
ห่างเหมือนกันครับ หลังเท้า
ลูกนี้แก้ไขเข้าไปก่อนนะครับปีศาจครับหนึ่งสองเข้ามา
โอ้ยตีหลังครับหัวหลัง
ตัดมาหน้าซ้ายเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ เมื่อยแล้วครับเหนื่อยนะครับ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มห้าต่อสี่อยู่นะครับนี่ฮะมันอะไรไม่ออกใส่คนกรุงเทพอย่างเดียวนะครับป๋าเตี้ย
ห้าต่อสี่ เปิดนะครับ
โอ้เข้าไปสวย
นี่ครับเอาหมนเปลี่ยนทางว่างครับ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
สี่ต่อห้าครับ เสิร์ฟไปหาปีศาจเลยครับออกนะครับนี่ครับความไม่ละเอียดนะครับ แต่ก็ฉับฉวยครับแต่กับกับตะกร้ออาชีพนะครับ การ ความละเอียดในเกมก็ต่างกันนะครับ
เดียนะครับให้ทางด้านเอาเปิดลั่นไปไหนนะเปิดออกหลังไปเยอะนะครับ
ดูครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับ
ตัวยกนี่หมดปัญญานะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ นำเป็นหกต่อสี่ครับ
หก ต่อสี่นะครับ
แต้มนะครับหกต่อสี่นะครับ
อาเตี้ยหยอดครับ
โยดโยดดียังเปิดได้อยู่ฮอตล็อกเข้าไปปิมโมเดลตีสายยาว
เอาโอ้โหตีนี่ไม่ไม่โดนเต็มหัวด้วยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนสอนรามนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีทางด้านของพี่บานปากน้ำนะครับทางด้านของพี่จัสตินยี
หรือว่ามาสร้างสีสันนะครับคนกรุงเทพเหลานะครับ
ขนมเท่าไรครับขนมอยู่ที่
วันนี้ก็น่าจะว่างจากภารกิจนะครับ
แม่พี่คิดอยากได้ข้างกับคน
ขอลงนวมตะกร้อสักหน่อยนะครับ
สุขนี้รัชธาเดือนสองครับฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ ป๋าเตี้ยเปิด ยกดีครับ
โบต้องอยู่ หมดเลยนะครับ ป๋ายาวนะครับป๋ายาวคนนี้ที่เขาอยู่ ทางด้านของ เพราะว่าเป็นสนามของ
หกต่อสี่
แต่มันก็หกต่อสี่นะครับเกมเสิร์ฟของปาเตีย
ปั่นมาครับ
ฮอตไหลลูกนี้
ดูครับ
ไม่ทันนะครับไปอีกหนึ่งเล่นนะครับ เป็นเจ็ดต่อสี่
ยกไม่เข้าเลยครับ เปิดไม่ดีครับก็ยกไม่ได้ครับ
เข้ามารับชมนะครับทางด้านของ ทางทิกเกอร์ด้วยนะครับเข้ามารับชม
เจ็ดต่อสี่นะครับ
แต่นะครับเจ็ดต่อสี่
สวยครับ
พอได้นะฮะจังหวะนี้
โอ้โหน่าจะออกครับลูกนี้
ก็ออกนะครับตั้งโอ้โหจังหวะนี้อาเตียนี้รับเฉยเลยนะครับ แล้วนะครับ ตกเป็นฝ่ายตามหลังสามแต้มแล้วสำหรับคนกรุงเทพนะครับ อะไรนะ สงสัยโดนแดงแล้วเนี่ยไอไอเพจของเรือยาว โดนแดงเลยไปไกลๆครับผมไม่ได้ยินดีแล้ว
เอาไหม
ผมไม่ได้ยินดีแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เสี่ยง เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกสาวคนนั้นใช่ไหม
สี่ต่อเจ็ดครับ ไปครับเข้าช่องกลางครับปีศาจกับซ้ายขวา เอาเปิดครับฮอตดันไป
เอาไป
ยอดป่าเตี้ยครับขาสั้นครับไม่ถึงครับ โอ้
สวัสดีครับเอสนะครับครับผมสวัสดีคุณ
สู้แล้วครับบอกจะยกลูกสาวให้สู้เลยครับ
ลุงเรือง พายุ
ห้าต่อเจ็ดครับหน้าขวาครับโอ้โหเสิร์ฟกิน
ห้าต่อเจ็ด
เหลือเฟือได้ยังไงครับ
เตี่ยลูกห่างแก้มายังอยู่
ยกไปเลยครับ
ฮอตไหลซ้ายห่างเหมือนกันนะครับแก้คำไปเหมือนกันนะฮะ
อ๋อต้องแก้ครับ
ทางด้านของเรือเฟือยกเข้ามาดักหยอดนะครับฮอตดักได้ไหลเข้าไปอุ้ยลูกนี้หล่นตามไม่ถึงนะครับป๋าเตี้ยพระรามสามกดมาเข้าหน้าซ้าย
ไหลมาใหม่ครับป๋าเตี้ย หยอด เอาครับล้นครับ ยกกลับไปสวยครับพอดี
ฮอต ลูกนี้
หัวหลัง
ตัดลงโอ้โห
ตักด้วยหลังเท้า
ที่เหลือนะฮะบอกว่าสบายนะฮะตีมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ
เก็บไม่ทันเลยครับแบบนี้ครับฝั่งโน้นเขาช่วยกันเก็บนะครับพื้นสองคนนะครับ
ช่วงนี้ป๋ายาวกับอุบลครับแต่น้องกันยังคงมีรายการครับพี่คิด ก็ให้ป๋ายาวนะครับป๋ายาว ให้คึกคักนะครับ ยิ่งแข่งจะมีเฟซดูนะครับ เกมนี้ เปลี่ยนเกมเซิร์ฟโยนะครับ สกอร์ทางด้านของทีมงานปีศาจตะกร้อนำเจ็ดต่อห้า สนามไหนครับพี่คิงเนี่ย
แลกเสิร์ฟ
สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับอยู่ซอยศรีนครินทร์หก
นะครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามหัวไปนะครับ เจ็ดต่อห้า
แต้มเจ็ดต่อห้านะครับ
เอาก็เปิดด้วยหัวครับดูลูกยก
แทกมา เริ่มจะเปิดนิ่งนะครับ ฮอตเข้าไป
ล้น ไม่ล้นครับโอ้โหตักหลังเท้าสบายครับ
เอานะฮะปีศาจดักได้ยกเข้ามาปาเตี้ยตีแก้มาตรงตัวนะครับฮอตยกเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
มาครับฮอตดันใหม่ครับ ตีโอ
ยาวเรียบ้ร้อย
แย่งกันเกี่ยวครับ
เริ่มจะ
สู
ยกมั่น้ใจขึ้นนะครับทางด้านของ
ดู รูปการแล้วก็เหมือนจะสู้
น้องฮอตนะครับช่วงต้นเกมนี้ยก
สู้ด้วยความเหนื่อยนะครับแบบนี้นะ
ยกห่างเยอะนะครับช่วงหลังนี้เริ่มจะ ขยับไป
สถานการณ์เป็นรองครับพละกำลังก็เป็นรองครับตอนนี้
สวัสดีน้องฟาดูรีนะครับเข้ามารับชมฝั่งโน้นซ้อมแต่อายุเยอะนะครับ
ห้าต่อเจ็ดครับ
โยงหลังนะครับ
โยงก็ไม่ผ่านหัวนะครับ
เหลือเฟือหงายเลขสี่ห่างนะครับแก้มา
เปิดได้ครับ
ฮอตอนุชยกเข้าไปลูกนี้สกิด
เอาเกี่ยวได้ครับโอ้ลูกมัน
ยังอยู่ดักซ้ายได้นะฮะเดี๋ยวพายกมาล้น
ลูกมันเดินทางช้า
โอ้ยลูกนี้ลั่นไปเสียนะครับ ลูกนี้มันใกล้เน็ตนะครับน้องฮอตเราจะไหวไหมลูกล้น สวัสดีทางด้านของน้องหมูร่มเกล้านะครับ
เจ็ดต่อห้าแล้ว
ต่อห้าอยู่นะครับ
มาครับโอ้เปิดไปหลังอีกแล้วครับ
นี่นะครับต้องบังคับยกสายนะครับ
ตีช่องกลางครับไม่ถึงอีกแล้วครับขาครับ
นะครับ
โอ้โห รอดตัวไปได้ครับแต้มนี้ครับ
แดนนะครับห้าต่อเจ็ดนะครับ
ห้าต่อเจ็ดครับ
ทำกีเข้าไปที่บอลใน
เสิร์ฟไม่พ้นหัวป๋าเตี้ยเลยครับ
ยกเข้ามาสวยนะครับ นี่
เกี่ยวไม่ได้ครับ
ยกไปถึงเน็ตนะครับปาเตียนี่
พอมี
ตีดีด้วย
ใครกับใครครับโปลังนะครับ คนกรุงเทพเหลานะครับกับฮอตออนนุชครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นปีศาจตะกร้อกับป๋าเตี้ยพระรามสามครับ
เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะฮะสำหรับ
สวัสดีป๋าทัศน์ด้วยครับผม
ทางด้านปาเตียนะครับคนกรุงเทพก็เริ่มเท้าสั่นเอวแล้ว แต่วันนี้แกคิด
เจ็ดต่อห้าครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาครับ
ไล่เส้นมานะครับ
ถูกครับ เสิร์ฟนี่
ออสไล่ป้อนไปสวยนะครับ
เปิดลูกเสิร์ฟเป็นลูกสี่ตลอดครับโอ้ติดซ้ายครับยกซ้ายเลยครับ
โอ้โหดันซ้ายยกซ้ายเลยนะครับปีศาจ
โอ้โหมง
แก้นะครับแก้มาสวยเลยนะครับปาเตีย
มงยังไงป๋าเตี้ย ห้า
ก็ยกข้างโอ้ลูกนี้
โอ้โห
ตะกร้อไม่กล้าดันนะครับ ฝั่งปาเตียได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ แปดต่อห้า
วันนี้ยังไม่เข้าฟอร์มนะครับ
แปดต่อห้า
แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของปาเตีย
นะครับอ้อเปิดนะ
เจาะมาตรงกลาง ฮอตยกเข้าไปตียาวตี
ตีไปหลัง
นะครับ
ยกเป็นรองเยอะเลยครับตอนนี้ครับสถานการณ์ ตามเวทนี้ไม่ได้เป็นรองนะครับ เล่นไม่ออกนะครับ ขานอกจับเยอะนะครับ
แต้มนะครับห้าต่อแปดนะครับสามแต้มแล้วนะครับความห่าง
สามแต้มห่างครับห้าต่อแปดครับ ป๋าเตี้ยได้ทำทุกลูกครับ
ตีดันซ้ายได้
ได้ไหมครับ
ยกเข้าไปเอาแล้วสู้อีเรียบร้อยนะครับนี่นะครับไม่กล้าดันนะครับตะกร้อยกขึ้นมาหัวนี่
โอ้โหดีนะตีลูกสูงนะครับ
ต้องกล้ายกนะครับ
หกต่อแปดนะครับ
แต่ก็เข้าใจนะครับตะกร้อยกติดข้ามหัวเปเนี่ยยกยากนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ ไล่มาเป็นหกต่อ หกต่อแปดนะครับ
มาอีก
แต้มนะครับหกต่อแปดนะครับเห็นไหมอยู่หลังไปหาบาเตี้ยนะครับเหลือเฟือไหลป้อนมา
มาปะ ยกไหลมาสวยครับ เกี่ยวได้ครับช่วยเกี่ยวหน่อยครับเออ
ตีมาดันได้ เปิด ยกเข้าไปปีผล
โอ้ยไม่ล้นครับลูกนี้
นะครับ
ตีได้ครับ
มาเป็นเจ็ดต่อ
โอ้โห
นะครับเกม
จากแต้มนำครับต้องมาลุ้นแต้มตามครับโอ้โห
ทันนะครับ ยกไป
คนกรุงเทพเราครับ
แอดมีนะครับแอดมินมีนะครับมาเก็บ
บอกแล้วก็เป็นรองเรื่องพละกำลังนะครับ
ไปแล้ว เซตที่สองก็
แต้มเดียวทันนะครับ
นะครับ
เจ้าฮอตฟอร์มยังไม่มานะเกมแรก
ทางนี้อายุน้อยครับแต่ว่าไม่มีพละกำลังครับ
ฮอตยกได้แต่มวยเตะ
ส่วนปาเตี้ยก็ ห้าสิบอัพนะครับ
บาแมนไอ้นิดบอกครับนะครับ
ไหน หัวแปรไม่เท่าไหร่อ๋อ
เจ็ดต่อแปดครับ
ไม่แน่นะเจ้าฮอตยก
โยงหลังอีกครับ
เมียกา
เจ้าฮอตยกให้เตะได้ใช่แต่ยกมา
เดี๋ยวจะไม่ให้นะครับ ตีมาดีนะครับอาเตีย
ไม่ได้เท่าไหร่
แล้วตัวยกนี้ต้องคอยระวังครับต้อง
เมียให้ครับด่วน
คุมซ้ายคุมขวานะครับ
เมียทอง คลอดลูก เอาสอนเราบอก
ยกมือลง
ไปยัง
เนี่ย
เอาบ่ เฮ้ย
เอา
เอา
จะว่าค่อยเว้าเรียนอยู่ดิเมีย ไปถอด
เฮ้ย
เออเมียท้องห่วย เนี่ยเจ้าบ่
เอาบ่
เมียสอนล่ะ โอ้ไปโอ้แล้วทองโอ้เราเมียแล้ว
ไร แน่นอนเถอะวะ
โอ้ยตักหลังเท้าได้ครับเหลือเฟือ
แล้ว
ปาเตี้ย
สี่เดือนสองสามเดือนหรอมั้งสองสามเดือน
หันหลัง
เอาละ
แล้ว
อ้าวไม่เข้าจุดครับเข้า
ฮะเข้าสู่
เจ็ดเดือน
จุดไม่ทัน
ยก
ล้นเลยครับ
อุ้ยมีลุ้นนะครับปีศาจกลับหนึ่งสองเข้ามาปาเต้พระรามสามขยบตัวตีจบเรียบร้อยเป็นนะครับ
เก็บเอาแล้ว
เก้าต่อ
ไล่มาจะทันจะทันนะฮะ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
ด้านของปาเตียนี่ไงอาทิ้งห่างไปสองแต้มนะครับเก้าต่อเจ็ดนะครับ เสร็จคนกรุงเทพสมัยนี้จ้านะครับ
สวัส สวัสดีพี่สิมด้วยครับผม
สวัสดีทางด้านของน้องโน้ตนะครับโน้ตซีโอนะครับก็มารับชมนะครับ
ขอเอาเสียง
ปาเตี้ย ดูท่าทางจะชนะแล้วครับเสื้อสีแดงวันนี้มาเสื้อเสื้อสีแดงนะครับ
ขอเสียงไปด้วยเลยนะครับ
สวัสดีพี่นัทกับเยสกรนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เก้าต่อเจ็ด
เตี้ย
มาครับเสิร์ฟยัดมาครับ
จี้มาโอ้คนกรุงเทพเปิดไปไหนนะครับแต่ว่ายังยกพอได้นะครับแก้ข้ามไป
ลูกเสิร์ฟแกดีนะครับ โอ้ตีไม่ลงครับลูกนี้
ทางด้านของ
ป๋าเตี้ย
ปีศาจยกห่างเหมือนกันนะครับป๋าเตี้ยยกหางมา
เอาครับดูลูกยกฮอตออนุช
ฮอตไหลไปคนกรุงเทพ
อุ้ย
เรียบร้อยนะครับ
โอ้โหเหมือนจะออกครับแต่ว่าใช้มือครับ
ขยับมาใกล้นี่คนกรุงเทพนี่เขาส่วนใหญ่เขาจะตีแก้ยงหลังอย่างเดียวนะครับ
เอาไม่ทันครับโอ้ฟ้ามือ
อาวุโสนี่ขยับตัวไม่ทันแน่นอนนะครับ
ดูคนกรุงเทพครับดมยาแล้วครับ
สิบคนเดียว นะครับ ก็เป็นสีสันนะครับแต่ว่าขานอกบอกว่าเยอะแล้วนะนะครับ
เอาครับ เจ็ดต่อเก้าครับ
ไม่ใช่เหลี่ยมถนัดก็จริงนะครับป๋าเตี้ย
หน้าขวาครับปีศาจ
ตลอดนะครับ
ยกล้นครับ
ส่วนคนกรุงเทพเองไม่ค่อยได้เตะนะครับ
โรยไปครับ
ยกห่างนะครับคนกรุงเทพแก้ข้ามไปก่อนนะครับ
แก้ไปก่อนครับปีศาจต้องดันใหม่ครับ
เหลือเฟือ
ป๋าเตี้ย
ยกหนึ่งสองเข้ามาป๋าเตี้ยขี่หัวเล็กตีเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหเก็บไม่ได้ครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดู
เกมเก็บนี่เก็บคนเดียวนะครับโอ้โห
ช่วงนี้ขับรถนะครับครับผมวันนี้คุณวิโรจน์แคร์ต้องนะครับเข้ามา
นี่ครับมาไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับตัวยกฝั่งนี้ครับ
ยังไม่มาครับ
เก้าต่อเจ็ด
แต้มนะครับเก้าต่อเจ็ดนะครับ
เปิด
ที่มาคนกรุงเทพเปิดแหลมโล่งเลยฮะฮอตยกห่าง
ไปไหนครับ ยกไปไหนครับ
แก้ได้นะครับแก้ข้ามไปก่อน
เอาคนเทพยังไม่กลับมาครับ
ปีศาจรับหนึ่งสองเข้ามาปาเตี้ยกดฮอต
ไม่เข้าจุดครับจะได้ตีไหม
ฮอต ยกลูกนี้
ตีใส่หัวเลยครับ
ตีไปยังอยู่นะฮะดักได้ เอาไปไหน
ไปไหน
โอ้ยแปลเข้ามาเฉยเลยนะฮะคนกรุงเทพต้องลักเล่นนะครับ
หยอด
ตีหยอดเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหตายแต่ละแต้ม
ทางด้านของอ่าปีศาจนี่
ต้องลุ้นช่วยนะครับแอดมินครับโอ้โห
เข้านะครับจังหวะนี้ ถึงอดีต ครับผมนะครับสวัสดีคุณลายกลางด่านพินิจนะครับเข้ามารับชมนะครับ
ฝั่งนู้นมาสู้ราคาถึงห้าพันนะครับ
ใช่นะฮะคนอาวุโสนะครับก็ต้องถึงอดีตสมัยที่เคยเตะบ้าง
ไม่รวมขานอกนะครับ
เยอะแล้วก็ไปตามการเวลา
โอ้ฝั่งนี้ เอฟ ซี เยอะนะครับ
เตะไม่ได้ก็ส่งให้น้องๆนะครับ กินน้ำบ่อยมากเลยนะครับ สวัสดีคนคนเพื่อนฝุ่นนะครับเข้ามารับชมนะฮะสวัสดีทางด้านของอาตียาวนะครับ
เจ็ดต่อเก้าครับ
เจ็ดต่อเก้านะครับ
แทงมาหน้าซ้ายครับปีศาจไหลมาครับ
หาเหลือเฟือนะครับยกเข้ามาตีติดเกี่ยวนะครับ
ป๋าเตี้ยเอาครับ กด ติดแล้วครับจังตีเข้าช่อง
ฮอตยกเข้าไปคนกรุงเทพสับไป
ไม่ติดเหมือนกันครับแตะด้วยหลังเท้า
ซ้ายขวาใส่รองเท้าแก้ข้ามานะครับเข้าซ้ายนะครับ
เอาครับฮอต ไหลไปลูกนี้แต้มไหมเอ่ย
ยกโรยเข้าไปห่างอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหลูกนี้พยายามจะตีแก้ยงหลังลูกก่อน
โอ้โหลูกนี้ครับตีน่าผิดหวังมากครับคนกรุงเทพเหลาครับ โอ้โหเก็บได้ครับ
ยังเป็นเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
ยังอยู่ที่เดิมครับสกอร์ครับ
รักนะครับเข้ามารับชมนะครับ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
ปลายเกมแล้วนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับเกมเสิร์ฟของป๋าเตี้ยพระรามสาม
มาครับ
เข้ามาช่องกลาง
เปิดได้ครับ
ฮอตอนุชยกห่างอีกแล้วฮะตีแก้ข้ามไปเหลือเฟือรับหนึ่งสองเข้ามาป๋าเตี้ยพระรามสามสับมาเรียบร้อยได้แต้มนะครับ
โอ้ยตีไปครับ ถอยไปรอแล้วครับปีศาจ เก็บไม่ได้เหมือนฝั่งนู้นนะครับ
ขึ้นนำเป็นสิบต่อเจ็ดนะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับ ผลตัวทำก็หมดนะครับ ตัวยกหมดนะครับ เพราะว่าวิ่งตามลูกวิ่งวิ่งไล่ลูกเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นตะกร้อเบรกเล็กนะครับ สวัสดีคุณธรรมกรร้อยเอ็ดนะครับเข้ามารับชมอยู่นะครับ ปลายเกมนะครับ สกอร์ทางด้านของป๋าเตี้ยทีมงานปีศาจตะกร้อนะครับ นำอยู่สิบต่อเจ็ดนะครับ
สิบต่อเจ็ดครับ
เสิร์ฟของป๋าเตี้ยนะฮะ
มาที่ออกครับ
จี้มาครับคนกรุงเทพสวยนะครับฮอตโดนไปลูกนี้หลุด
ล้นนะครับตักหลังเท้า
ปีศาจยกเข้ามาบิดสปินสับหายเป็น
ต้องยอมครับลูกนี้
เรียบร้อยตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ สวัสดีครับพี่ชิดครับผมสวัสดีทางด้านน้องคิวนะครับแปะลิงก์เข้ามารับชมนะครับ ต่อแต้มเดียวเกมนะครับ ไปครั้งแรกนะครับของฝั่งปีศาจตะกร้อนะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ด
แต้มเดียวเกมครับป๋าเตี้ยสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
อ่ะแต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
ล็อกอยู่ไหมนะครับ
อ้าวครับ
โอ้เรียบร้อยนะครับปล่อยลูกลงนะครับยอมนะครับเป็นฝั่งทางป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับอาศัยความเก๋านะครับประสบการณ์เยอะกว่าเอาชนะคนกรุงเทพที่มาสร้างสีสันนะครับก็ถือว่าเป็นการ
เอตี หัวแปรเตะกับป๋าเตี้ย เอาก็จบไปนะครับถือว่าเป็นสร้างสีสัน
อาชนะไปได้นะครับค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ
ให้สนามครับวันนี้คนกรุงเทพเรานะครับ
มีใครจะ
ไม่ฟิตนะครับได้ไปเจ็ดแต้มนะครับป๋าเตี้ยพระรามสามเอาชนะไปนะครับ
อ่าก็มีป๋าอิ๋วนะครับ ให้ชมอยู่นะครับ